เมื่อสองสุริยะ พิสุทธิ์กษัตริย์ทรงโสมนัสบุตรทานเต็มที่ ทั้งสองพระองค์ต่างทรงเปรมปรีสมโมทนีกถาทางทานส่วนท้าวสักกะอัคเทวราชทรงนึกถึงบาทบพิษไพศาลเวสสันดรดาบทว่า เมื่อวานยกสองกุมารให้ชูชกไปเกิดอัศจรรย์บันดาลดินฟ้า มหาธารา กัมปนาตวันไหวแม่ชายใดก็ มาขอมาสีไปพระองค์คงให้ เป็นทานบารมี เราจะทำให้ พระองค์ได้อยู่ขาดเสียซึ่งผู้ รองบาทจะบงสี จะปฏิบัติครองวัดจารีวังประโยชน์สีคือพระโพธิญาณควรอาตมะ จากเทว บุเรศนิมิตเป็นเพศพราหมณ์มหาศาลไปทูลขอเจ้าแก้วยาวมานแล้วจะทำการถวายคืนคง ขอปฏิญาณ ไว้ไม่ให้สละแก่ผู้ใดจะ มีความ ประสงค์มาขอพระมัตสี แม่ศรีอนงเลวลาพระองค์นิวัฒนาการเมื่ออาทิตย์อุทัยไขแสงจำรัดท้าวชิรหัต จากเทวสถานแปลงเป็นพรามชราเที่ยวภิกขาจารสังเงียมสังขารสุนทรสวัสดี คอยย่างเยื้องยาตรา เข้ามากรานกราบทูลให้ทรงทราบทั้งสองกษัตริย์สี ที่นาอาสม บรมวงกตคีรี ทูลถามเหตุที่ ผนวดในไพร ท้าวเธอตรัสตอบ ว่าขอบใจท่านทุกสิ่งสำราญสมบูรณ์อยู่ได้เจ็ดเดือนนับจากที่พระเวียงชัยเลี้ยงชนชีพได้ในไพรนี้ก็นานท่านมาให้เห็นเป็นคน ที่สองพิษผิวพันผ่อง เพียงพรามมหาศาลทั้งกิริยา ประกอบอาการทั้งไม้ เท้าท่านวิลาอัดวิไล เรื่องดังมาตูมอุ้มเครื่องนักพรต แต่งเป็นดาบท ดูหน้าเลื่อมใส มาเป็นสีเทเมทันมาไกล ก็เหมือนอยู่ไกลได้สมาคม ท่านมานี่ไม้สิ่งใดหรือท่าน จึงได้ดลดัน มาถึงอาสม ท่านอย่าเกรงใจ เชิญได้พระอารมณ์จะได้ชื่นชมสมเจตนาองค์ท้าวสักกะเจ้าเทวราชทูลขอเยาวมาศมัตสีเสน่หาจึงชักทำเนียบเปรียบพระราชศรัทธาแม่น้ำทั้งห้าว่าเสมอพระไทยพระเวสสันดรสุนทรชาติเส ขาทชีนี้ขัดสนยากไร มาขอ พระมัตสี นารีรัตน์ไป เป็นคู่ครองในครั้งนี้ สักคน